เดี๋ยวเราแวะมาที่โรงนาคาเฟ่สักหน่อย เออ ลืมซื้อเมล็ดพันธุ์ อ้าว มิสกิ หวัดดี เธอมากินอะไรสักหน่อยไหม โอ้ นี่ไงแบล โอ้เฮ้ เรากำลังพูดถึงเธอเลยพอดีนะ พวกเรากำลังสงสัยอะว่าเธอทำงานอะไรเกี่ยวกับอะไรอยู่ในเมืองอะก่อนที่จะมาที่นี่ เออ ไม่มายนะ ถ้าเกิดว่าจะแชทกับลูกค้า ฉันก็ไม่ ไม่ ไม่เป็นกังวลหรอก อ๋อ คือเจ้าของร้านก็บอกให้แบลเนี่ยที่เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยมาคุยกับเรา ก็ไม่มายก็คุยกับเมาส์กันไปได้เลย นี่เราก็นั่งคุยกับสาวนะครับ โอ้ดีอ่ะนี่พอดีกำลังจะจีบแบลพอดีเลยเนี่ย เธอน่ารักจิ้มลิ้มกว่าใคร เนี่ยก่อน ก่อนที่จะมาที่นี่นี่งานหนักมาก อืม อ้อน อ้อนสาวหน่อย คือมีโอกาสต้องอ้อนสาว งานหนักมากเลยเนี่ย ต้องเปิดไพ่ทุกวัน อยู่ที่แนวบ้านอาคมไง รู้จักไหม เอาล่ะ คราวนี้เราจะออเดอร์สั่งอะไรดี วันนี้มีอะไรพิเศษพิเศษไหม อ๋อ วันนี้มีโปเตโต้สลัดนะ มีไหมโปเตโต้สลัด อยากกินสักหน่อย แต่อยากกินมากกว่า คืออยากกินแบรนด์เนี่ยหน้าตาน่ารักจัง